ฝนตกอีกแล
พอดี้
ว
ไล่ขากันแม่ซุ่มเต้นอยู่เนี่ย เวียดนามท่านเอง
เป็นยังล่ะ
มาเต้นกวนหมอลำซุ่มนี่มันใส่จะได้ว่าได้พิษกัน
ที่แรกมันว่าสิบ่จบดอก
ที่แรกสมมติกวนหมอลำมันละ เล่นกวนกันเองมานั่น
ไล่ขากันบ่พ่อ
ไล่ขากันไล่ออยคุณอ่ะ
โอ้ยเสียลูกหลานเล่นดีๆแต่บ่เนาะปุ้ย
หันหน้ามาที่เห็นตัว
โอ้ย
ไม่เฝ้าเล่นเฝ้าจบเรื่องเฝ้าไปไถหน้าเนี่ยวะ
อะ ก็บาปลงเงาะ
โอ้มันสุดๆ
โอ้ยกับบ่ล่ะมันก็สิ ล้มทวนออกมาผีอยู่เด้อ กินขี้ดิน สวัสดีครับฝนห้ำครับฝนห้ำ เพลงไหนกู้แก้วเฮามวนบ่ เป็นจังได คอนเสิร์ตอยู่กูแก้วมวนบ่ แม่นอยู่กำลังม่วนแหม
ไอ้พากันออกไปยังฝนตกกันนะโอ้ยมากันออกไป
อย่าฝ่าเมื่อเด้อเพราะว่าบ่ลำอยู่ในกระตรงในเด่นคือเก่า อย่าฝ่าเมื่อเด้อครับเด้อพี่น้องสุรินทร์ โอ้ยห่อนหายเลย ก็เป็นจังไดเฮาเป็นจังไดถอดชุดบ่ พอตีได้หรอ พ่อ โตฮอดตี4พะนะ
ก็เลยชี้กันได้จังหวัดสุรินทร์หมดดอก
บ่แม่นมื้อนั้นกันจังซี่เด้ มื้อนั้นเด้
นั่นละ
มื้อนั้นที่ว่าฝนตกเมื่อคืนน่ะแหมกะจังซี่เด้มันก็บอกเวลาเด้ว่าเช้าตอนไหน มีแต่ผู้ชายอยู่ห้องว้ายๆอยู่นี่เดี๋ยวนี้ โอ้ยฝนตกครับเล่นมาเท่าใดได้อยู่
กูฉัน
กำลังจะออกฉากแรกพอดีเลย ฝนตกฝนตก
แกฝากกันลั่นกันน่ะ โอ้ยถามเลย
กำลังลมพัดตึง วิชาเด้ถ้ากูเกี่ยวได้เต้นหนาห่านไหม เดี๋ยวคอนเสิร์ตนกพงศกรจะไปลงอยู่เด้อปิดวงเด้อ
โอ้ยหัวชีเวลาได้พี่
สวัสดีทุกคนนะครับ
หนูบ่ได้ว่าหยังกูว่าไม่ได้เบาหุ่นชีเวลาเนี่ยกูว่าซื้อ
โอ้ยพอไหวเดี๋ยวผมถอดสุดก่อน
กูว่าให้มึงมาเลยไม่ได้ควรมาแม่เราเขาพูดอย่างนี้มาเลยเขาพูดหันครับแม่ว่าคุณ เออ แล้วหนูก็ไม่ได้เลย เออแม่
ถอดสุดตั้งรักจะบาดกันเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยกาแฟหัวก็กินกาแฟลงไปห้องหา
พอ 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 ถอดสุด
โอ้ยหลานไม่ค่อยได้ออกครับ
ก็ได้ยังถอดเนาะ
พูดบอกแม่ครับหลานมันมาที่ออกไหนแม่หลานเล็กไม่ได้ออก
โทรไปหาเมียนะ ฮัลโหลครับแม่
โอ้ยเนาะคนกำลังสิม้วนกด
แม่ไม่ต้องมานะครับฝนตกแห้งครับ หลากำลังสิออกจากแรกครับ แม่ไม่ต้องมาดอกเดี๋ยวมืออื่นค่อยคุยกันครับ
ห่วย รุ่นนี้ยังมีแม่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
พระเอกนกพงศกรหลังเที่ยวผมครับว่าอยู่ดีแม่ยังคือมานะ
ไม่ขึ้นจังไหนเอา
แม่ฝนตกครับฟ้าเหลี่ยมตั้งนี้ก็ต้องแม่เนาะเดี๋ยวลาจะนอนพักผ่อนก่อน
มาลาลานี่ฟัง พยากรณ์อากาศก่อน มาออกได้แล้วป่ะ
ตีครับ เห็นน้ำย่อยหน้าไอ้นี่ว่าถ่วมหัวหาน้ำแม่หน้าเนี่ย
โอ้ย สุรินทร์จะได้ฝนตก มาเรียใจ
แจ้งเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีพี่แอนนะครับ
ว้ายน้ำ ว้ายน้ำไหล
เอาฟักได้แล้วนะ
อ่ะ
เอาฟักกัน
ไม่แต่พอยังถอดหัวเขาก็ต้องถอดก็บัดนี้
เศร้าตัวเขาดิเป้าของ
เรียกว่า
ผมเศร้าตัวเขาดิเป้าของเขา
นอน
มีที่อยู่ไหนที่ของลาขึ้น
ฝนเศร้าตีซี่ผลละพ่อกันเด้อครับเด้อ
ว่าขึ้นได้ไหนพี่ของลาขึ้นเต็มด้วย
ลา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 เออเออ สูตรนี่เขาไม่ได้ลูกสูตรเก้าอี้เขามาเนี่ย
พูดเก้าอี้เขามาในลูก
เอาฐานะบอกก็ลูก เออจับขาเก้าอี้ย่ายน้ำขวมได้ของนะลูกสูตรเชียงเด้อ เชียงเชียงเชียง เออให้มันสายตึงเออพ่อเออ
โอ้ยย่องใส่เป็นเนาะไม่ต้องซุ้มนี่
พูดเชี่ยมเชี่ยมลูกเชี่ยมเชี่ยม
เจียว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  เยี่ยมมันหัวเดียวเอง
ไม่ได้เล่นดอก คนเศร้าหมดละครับ
คุณม่านลาลาว่าอันเกือบที่ของลามีทั้งหลาย
ว่าที่เจอกันครับ
ไปจับกบ ฝนตก
โอ้ยพวกมันได้ทุกคนเห็นไปนี่เปียกคนนอกบ้านเนี่ย
ก็นั่งกันนอนกัน
พ่อไปเลยรับหรอแม่
แม่ฮักอุตสาห์เฮ็ดมาไล่มาให้แต่ว่า300,000นะครับ ตอนนี้เราก็เล่าออกพัทลุงมา ไม่รู้ว่าสิมาหอดกรุงเทพตอนไหนตัวสิมาหอดคนห้ามลัดทางมาเลยมาจ่อย ตกแห้งครับตกแห้งครับ ระวังเป็นหวัด
เพราะว่าข้าวก็หาผู้เดียว ไม่ได้บอกเลยนั่งพอ
มื้อนี้พ่อเออุตสาห์ว่าสิล่ำเป็นกุมารนะครับคนได้ห้ำพรจ่อย
ไปกัน ก็ต้องถึงวันเมียก่อน
รูปหล่อจะได้ขึ้นตอนตี 4แล้วครับ คนเศร้าตอนไหนก็ขึ้นตอนนั้นแหละครับอย่าเป่าเมื่อเด้ออยี่น้ำสาราถ่า ส่วนสิได้เบิ้งนะครับผมติดปีละเทือ ส่วนสิได้มาเล่นจ้าง280,000 290,000นะครับ ไม่มีลมเลยครับผมมีแต่ฝนตกสวยมากๆ อยู่สุรินทร์ครับ
บอกว่าตัวนะมันบอก
ก็หลอดดอกขนาดไหนมือนี้ยุ่ยไกลดีข้ามเมืองละ ไปปักตะไคร้ แมนแมนนกบริสุทธิ์อยู่นกบริสุทธิ์ตะไคร้ เพราะว่าจะไปหาตะไคร้อยู่ใส่
ไม่ไพ่นะ แล้วเราโถยหมดก็ขึ้นมาน่ะ
ไอ้นกใส่สุดสีขาวขึ้นแห้งครับสุดจะงามไอ้กนาตาดี เป็นเอือดวะ <laughs> ตกแรงจังเป็นห่วง ห่วงครับมาดูแลหน่อยสิ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ครับ คุยยำง่ายยำเมื่อที่เมื่อนอนนอนบ้านก่อนไหนรับเง่าดิบัด ก็ตรงเมื่อ ที่นี่ละที่น้ำซาร่านี่ละ สุรินทร์ครับ จะได้กระถอดหาได้เนี่ย
ว่าจะซื้อมันกินพวกแล้ว ลา
ที่สอง
ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะขอบคุณครับนอนก่อนนะพรุ่งนี้สอบเอาสู้ๆนะครับ เลือกเสื้อให้เบิก เบิ่งอย่างครับ ไม่มียังไงเบิ่งสอง
โอ้ย
ไอ้โดง จับอึงดวน โอ้ยอย่าบาด เล่าให้ฟังแน่ วางแผนล่วงวางทวงเกี่ยวเกี่ยวสัมพันธ์เหมือนพาไป ผสมความคือความใน ขั้นสิไขเรื่องแจงคำแพงไทยสินายสร้าง เอาอุบายสิ่งทาง ล่อยองบางสามที ไม่ล่ะ เรื่องเจ้าของในเด้อไปเป็นแบบครับผู้ทางบ้านจะดูแลเจ้าของในเด้อครับเด้อสุขภาพ
พอฝนตก
สุขภาพมันสิว่าร่างกายนะครับ
อันนี้มัน
เอาเกิดผู้ไหนน่ะ
ของผมแล้ววัน
ไอ้นก
อุ้ยเกือบไอ้ เกือบไอ้ไม่อยากเกินดูด้วยนะขอบคุณอะไรครับ เอาร่างไอ้สิบร้อยน้ำมาบัดนี้
ไอ้ร่างเหยียบเลยบ่
ฮะ อยากได้รักเกือบ
มันมีเหยียบตัวน้ำซุปก็แมน
โอ้ยเนาะ เกือบร้อยน้ำต้องลองอยู่ไหมเกือบลองเพลงไหม ล่ำเรืองตีนสร้างอย่าปากนกครับวันนี้ก็ได้เสียล่ำเรืองตีนนกอย่าปากสร้างมาไปเพราะว่าฝนตก ตกก็ไม่ได้ตกเม็ดน้อยๆแหม เม็ดฝนเม็ดคอพัดลมนี่แหม ยศลง เอาป้าเรียมบอก โอ้ยอย่าว่าสันมาสีด้วยครับเอาจังสี่ พี่น้องกันนอนสะก่อนเพราะว่าตอนนี้ฟ้าเหลี่ยมแล้วนะครับ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจังไหลเบิ่งไหม